และสิ่งที่เราจะต้องเตรียมกันในวันนี้นะคะก็คือ มีด แล้วก็ถุงมือ แล้วก็สมองนะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับวันนี้พี่ม.6 จะมาทำอะไรกัน วันนี้นะคะเราจะมาทำแลบผ่าปีกไก่ค่ะ
ตอนนี้เราจะไปเย็บใบงานกันนะคะ ฮะ
ทำไมเขาไม่ทำ ขอบคุณ
มองหน้ากูนี่ มอง
ไปต่อแถวใหม่
เราก็ได้อันนี้มาแล้ว แสดงว่าต้องมีการจด แต่เมื่อกี้ ครูให้เอากระเป๋าเอาไปเก็บ
กรรไกร
อ๋อ มันคือ direction แบบ
ตอนนี้นะคะก็จะต่างคนต่างอ่านแลบกันแป๊บหนึ่ง แล้วก็ถ้ามีอันไหนที่ไม่เข้าใจกันเราก็จะมาเถียงกันเอง
ไฟไว้แต่ ขีดอยู่ตรงนี้คืออะไร
ก็เนี่ยปิดไป
ก็มันขีดอยู่ตรงนี้
อืม
ไว้เห็น
ก็จากตรงนี้อาจจะไม่ น่ากินว่ะ อันนี้มันหัวนมเลยหัวนมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตูด
แล้วคือเริ่มคาบมากึ่งหนึ่งละเพิ่งทำความเคารพ ตอนนี้นะคะเราไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มก็คือป้ายปัก
คือ
ชื่อตามส่วนต่างๆของกล้ามเนื้อไก่ที่เราจะศึกษากันนะคะ แล้วก็ตัวอาจารย์ใหญ่ของเราก็คือปีกไก่นั่นเอง
อาจารย์ใหญ่ของเรา
แล้วเราก็จะนั่งรอทุกแถวนะคะ ให้เอาปีกไก่มาครบ แล้วเราก็จะเริ่มลงมือผ่ากันเลยค่ะ
นั่นคืออะไร
ปีกนก
This is ไก่หมดจานคือการหมดใจ
ปีกไดโนเสาร์ แห้งแล้ว
ไหน
ก็ต้องมีอีกโตแล้วนะเว้ย อ๋อไม่ใช่ เอาไหมแบ่ง
เดี๋ยวทิชชู่ติดไก่นะ
ไม่ติดหรอก
Contaminate
ตอนนี้นะคะเราก็เลาะหนังไก่ออกหมดแล้วยกเว้นส่วนปลายนิดนึง ต่อไปนะคะเราก็จะมานำป้ายที่เราได้ไว้ในตอนแรกนะคะ มาปักในกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของไก่ที่เราเลาะหนังออกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรอครูมาตรวจกันค่ะ
ใครจะไปทอดกับไปเด้อ
ถูกไหมคะ อันนี้ข้างบนนี้ข้างล่างใช่ไหมคะ
Flexor extensor อันไหน tendon เราต้องปักตรงนี้ค่ะ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ ligament คือเส้นนี้ใช่ไหมคะ อันไหนคือ triceps อันไหนคือ bicep อันคือ
Tricep เอ้ย bicep
Tricep มีกล้ามเนื้อสองมัดอยู่ด้านบน tricep มีมัดเดียวอยู่ด้านล่าง
แล้วเราก็ปักเสร็จแล้ว
เอาเนื้อออกให้เหลือแต่กระดูก และเอ็น
เป็น part สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมีความกังวลนิดหน่อยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าอันไหนคือเอ็นที่เราต้องเว้นไว้ไหม เพราะว่าหรือว่าอันส่วนขาวๆที่เราเห็นเนี่ยมันคือเอ็นหมดเลยก็จะชิบหายมากนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมาก เราก็เลยตัดสินใจว่าจะเอาเอ็นหลักๆไว้นะคะ ก็คือเอ็นที่ใช้ขยับส่วนต่างๆของปีกไก่ค่ะ ก็จะได้ออกมาตามนี้เลยนะคะ ตามที่โฟโต้ขยับขยับอยู่ ทีนี้เราก็ลองขยับมือขยับร่างกายของเราเล่นๆดูนะคะว่า มันทำงานยังไงแล้วเรารู้สึกตึงตรงไหนบ้าง แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือนำป้ายมาปักส่วนต่างๆของ ไก่เรานะคะ แล้วก็รอครูมาตรวจค่ะ เย้ แล้วครูก็ตรวจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะให้เราถ่ายรูปกับไก่นะคะ แล้วก็จะโพสต์ลงตามช่องทางที่ครูให้ส่งไว้นะคะ
เสร็จแล้วนะคะแลบไก่ของเรา แล้วเราก็จะให้ดูทุกคนดูผลงาน เป็นไงสวยไหม เคล็ดลับการติดไก่ให้อยู่นั่นก็คือ ปากทะลุมันมาเลย สวยมาก